สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ สุขสันต์วันคริสต์มาสกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ วิดีโอนี้จะมาย่อยข่าวของ Dogecoin ให้ฟัง หลังจากที่เมื่อวานนี้มีข่าวออกมานะครับ นี่นะเพื่อนๆเขาบอกว่า planning for a better breed of Doge Dogecoin Foundation lays out first ever roadmap ก็มีแผนที่จะทำ Dogecoin ให้เป็นสายพันธุ์ที่ดีขึ้นนะครับ โดยมูลนิธิ Doge หรือ Doge Foundation เนี่ยเขากาง roadmap ออกมาซึ่งเป็น roadmap อันแรกของ Dogecoin ในเรื่องของ Doge Foundation นะเพื่อนๆ มันห่างหายมาเป็นเวลา 6 ปีนะครับ จนกระทั่งเมื่อเดือนสิงหาคม ถ้าเพื่อนๆจำได้ผมอ่านข่าวในเรื่องของคืนสู่เหย้ามูลนิธิ Dogecoin โดยมีคุณ Vitalik Buterin นะผู้ร่วมก่อตั้ง Ethereum เนี่ย แกมาเป็นตัวตั้งตัวตี แล้วก็มีการพูดถึงในเรื่องของ Doge Ethereum Bridge ในเรื่องของการที่ Developer หลายท่านนะครับเข้ามามีชื่อในมูลนิธิ และก็พี่อีลอน มัสก์ส่งตัวแทนเข้ามาในมูลนิธิ นั่นคือสิ่งที่เราได้ข่าวเมื่อเดือนสิงหาคม หลังจากนั้นนะไม่นานพี่อีลอน มัสก์ออกมาบอกว่า ผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับมูลนิธิ Dogecoin และคนที่พวกเราคิดว่าเป็นตัวแทนของพี่อีลอน มัสก์ที่เข้ามานั่งในมูลนิธิเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้คุยกับคนนั้นในเรื่องของ Dogecoin นะฮะ ซึ่งพอดราม่านั้นมันออกมาเนี่ยนะฮะมันก็เลยทำให้ ข่าวของเมื่อวานเนี่ยเกี่ยวกับเนี่ยนะฮะในเรื่องของ Doge สายพันธุ์ใหม่เนี่ยนะฮะหรือ Doge พันธุ์ใหม่เนี่ย ไม่ค่อยเป็นอะไรที่ทำให้ Doge Community ที่ถือ Doge มานานๆเนี่ยนะครับตื่นเต้นเท่าไหร่ แต่ถ้าเราดูอย่างผิวเผินเนี่ยมันอาจจะเป็นข่าวดีหรือมันอาจจะเป็นข่าวดีจริงๆก็ได้เพื่อนๆนะฮะทั้งนี้มันก็ต้องระวังให้ดีนะฮะเพราะว่า นี่นะเดี๋ยวผมเข้าถึงเรื่องข่าวก่อนเขาบอกว่า Doge Foundation นะครับจะร่วมมือกับคุณ Vitalik ในการทำ Doge Staking หรือ Doge Proof of Stake นะครับเป็นเวอร์ชันแบบ Proof of Stake ซึ่งเดิมทีแล้ว Doge เป็น Proof of Work นะครับ แล้วก็จะมาให้เป็นปันผลสำหรับคนที่ run network ของ Doge ทีนี้มูลนิธิ Dogecoin เนี่ยนะครับก็ยังออกมาเปิดตัวเป็น roadmap ครั้งแรก ซึ่งเขาเรียกว่า trail map นะครับหรือ dog walk หรือพูดง่ายๆว่าทางเดินน้องหมาอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งมันมี proposal หรือมันมีข้อเสนอด้วยกันอยู่ 8 ข้อ หลายข้อเขาไม่ได้พูดถึงรายละเอียดเชิงลึกนะครับ จะเป็น เหมาะสำหรับฝั่ง จะเป็นหนักไปทางฝั่ง developer ซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนสำหรับ ประมาณ 2-3 ข้อที่คนถือ Doge ตาดำๆอย่างเราจะเข้าถึงเนี่ย ก็จะมีในเรื่องของเว็บไซต์นะฮะที่เขาจะออกมา ยกเครื่องเว็บไซต์ใหม่เนี่ยจะทำเป็น Dogepedia มีสารบัญให้ถามตอบ มีรายละเอียดที่ คนที่ยังไม่ได้เข้าใจในเรื่องของ Dogecoin เนี่ยสามารถเข้าไปอ่านได้นะครับ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ Giga Wallet นะฮะ Giga Wallet เนี่ย ก็จะมาเขาบอกว่าจะมาช่วยในเรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินนะคนที่ถือ Doge เนี่ยสามารถอนุมัติ transaction ได้โดยตรงนะครับ ผ่าน Doge Keyring App เหมือนกับเรามีอาจจะคล้ายๆกับที่เรามี Hardware Wallet ประมาณนั้นนะเพื่อนๆนะครับ เขาบอกว่าตรงนี้มันจะมาช่วยในเรื่องของปัญหาคนกลาง อย่างถ้าเรายกตัวอย่างนะครับ ทีม Dallas Mavericks ทีมบาสเกตบอลที่เขารับเหรียญ Dogecoin ในการซื้อสินค้าของทีมเนี่ยเขาก็ยังผ่าน BitPay อยู่นะซึ่ง BitPay จ่ายเขาเป็นเงินสดแล้วเขา BitPay ก็รับ Doge ไป ทีนี้เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยถ้ามันมีความเสถียรมากขึ้น ถ้ามันมีการยอมรับจาก vendor ในอนาคตมากขึ้น มันจะเป็นเรื่องง่ายนะครับ และช่วยให้การจับจ่ายใช้สอยผ่าน Doge การ donate Doge ต่างๆเนี่ยจะทำได้เร็วขึ้นนะครับ ก็ มันก็นี่นะเพื่อนๆนะไอ้8ข้อที่พูดถึงเนี่ยนะฮะ dogecoin.com ในเรื่องของ lib Dogecoin ก็จะเป็นการที่บูรณาการนะครับให้เข้ากับแอปพลิเคชันและ System ของเขา แล้วก็ถ้ามาพูดถึง Doge Standard นะครับ ก็จะมาช่วยในเรื่องของมาตรฐานที่ทำให้ Developer ใหม่ๆเนี่ยเข้าถึงการร่วมพัฒนาได้ง่ายขึ้น ส่วนอีก 2-3 อย่างเนี่ยนะครับเรากดเข้าไปดูไม่ได้ เขาบอกว่าเขาจะมี Preview ออกมาในเดือน หรือ Preview หรือตัวอย่างเนี่ยออกมาให้เราเห็นชัดขึ้นในเดือนมกราคม 2565 โดยประมาณนะครับ ทั้งนี้ทั้งหมดนี้เลยเนี่ยผมว่าไฮไลท์ของมันเนี่ยนอกจากในเรื่องของ Giga Wallet มันจะเป็นในเรื่องของ Proof of Stake นะครับ ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยทุกคนพูดถึงว่า Proof of Stake เนี่ย ที่เราสามารถที่จะยังไงอะ เหมือนกับได้ reward ในการที่เราเอาเหรียญไป stake นะครับ มันก็ยังไม่ได้มีข้อความออกมาชัดเจนว่ามันจะเป็นโทเค็นใหม่หรือเปล่านะครับ มันจะเป็นในเรื่องของรายละเอียดเชิงลึกเนี่ย คนที่เป็น developer นะครับ หลายคนคอมเมนต์ว่าน่าจะมีการทำ hard fork นะครับเขาดูว่าน่าจะมีการทำ hard fork ทั้งนี้ถ้ามันต้องมีการทำ hard fork เนี่ย มันอาจจะเป็นอะไรที่ใช้เวลานาน เพราะฉะนั้น ถ้าเพื่อนๆเทรด Doge ในลักษณะของการเทรดซิ่งเนี่ยนะครับ จับตามองในเดือนมกราคมให้ดีนะครับว่า preview หรือตัวอย่างของสิ่งต่างๆ ที่เขาจะมาขยายความในปีหน้าในต้นปีหน้าเนี่ย มันจะออกมาในลักษณะไหน เตรียมตัวที่จะ buy the rumor sell the news นะฮะสำหรับคนที่แบบเป็นสายซิ่งนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ย ผมมองว่า ถ้ามันต้องทำ hard fork เนี่ย แล้วมันต้องใช้เวลานาน แล้วมัน แน่นอนไม่มีไทม์ไลน์ให้เรารู้แบบละเอียดหรอกว่ามันจะเสร็จอะไรเมื่อไหร่ยังไงนะฮะณตอนนี้นะครับแล้วถ้าเกิดมันเป็นอะไรที่แบบนานๆแบบ อย่าง ฝั่งพี่ชาวฮอสกินสันอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่เราต้องจับตามองให้ดีนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนดูเผินๆมันเหมือนกับเป็นข่าวดีถ้าข่าวนี้มันออกมาตอนต้นปีนี้นะเพื่อนๆผมว่าโอ้โหเราเห็น Doge 1ดอลลาร์สบายๆนะฮะแต่ตอนเนี้ยความที่ดราม่ามันเกิดขึ้นเยอะนะฮะหลังจากที่ Tesla ไม่รับ Bitcoin แล้วเนี่ยแล้วก็มีดราม่ามีขึ้นมีลงมาโดยตลอดเนี่ยมันเลยทำให้ ตอนนี้ Doge ผมว่า เอาละถ้าเขาทำ proof of stake แล้วเขาทำได้จริงๆเนี่ยนะฮะแล้วมันเนี่ยคุณไวทาลิกเขาแบบเข้ามาทำงานเต็มตัวจริงๆเนี่ย มันก็อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้แต่ทั้งนี้คือหมายความว่าไม่อย่าทุ่มแบบสุดตัวนะเพื่อนๆต้องเผื่อใจไว้นิดหนึ่งนะครับ เหรียญอื่นเหรียญมีมอื่นๆที่เพิ่งเกิดใหม่เนี่ยเราเห็นได้ชัดว่าเขามี utility มาครบตั้งแต่วันแรกที่เกิดเลยอะนะเพื่อนๆมี swap มีอะไรแบบ full option อ่ะแต่ Doge เนี่ยนะเพื่อนๆเกิดมา8ปียังไม่มี road map อ่ะ <laughs> นะครับก็ประมาณนี้เพื่อนๆนะครับเป็นอะไรที่จะต้องดูกันต่อไปอย่าดีใจ 100% แล้วก็ไม่ต้องไปเครียดมากนะฮะ แต่ละข่าวของวันนี้ก็จะเป็นในลักษณะของนะปีหน้าจะเป็นยังไงนะครับคุณไมเคิลเซเลอร์บอกว่าเหรียญ Bitcoin มันจะไปเท่านู้นเท่านั้นเท่านี้นะครับแล้วก็นักวิเคราะห์ออกมาว่าปีหน้านะครึ่งๆนะบางคนก็บอกโอ้จะไปได้สวยมากนะครับ Bitcoin ไปแตะแสนดอลลาร์แน่นอนในเรื่องของBitcoin Spot ETF น่าจะผ่านนะครับอีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรเพื่อนๆผมว่า พื้นฐานเนี่ยมันดีกว่าคริสต์มาสปีที่แล้วแน่นอนนะครับ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะนึกถึงเรื่องดีๆ ทำใจให้สบายนะเพื่อนๆอย่าไปดูกราฟอย่าไปอะไรมันมากนะครับ ก็ เมื่อวานผมดูข่าวนี้เพื่อนๆในเรื่องของ TTTV นะครับข่าว Doge จบแล้วนะนี่จะมาสัพเพเหระกับเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆ prototype ของทีวีที่อาจารย์ท่านหนึ่งในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะท่านสร้างขึ้นมา เพื่อให้เราสามารถ ชิมรสชาติของอาหารที่ดูอยู่บนจอเนี่ยนะฮะได้ผ่านการโดยการเนี่ยเพื่อนๆเลียทีวีนะฮะ คือข่าวนี้ดูแล้วมันตลกดีอ่ะเพื่อนๆนะคือ ดีใจกับเทคโนโลยีใหม่ๆที่ออกมาอำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์นะฮะแต่ว่า อีกใจหนึ่งว่าคิดว่าเรามาถึงจุดนี้ได้ไงอ่ะเพื่อนๆนะนึกภาพเนี่ยอย่างวันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะฮะถ้าผมสมัยเด็กๆเนี่ยแน่นอนอาจจะไปข้างนอกกับที่บ้านนะไปบาร์บีคิวไปเที่ยวต่างจังหวัด แต่สมัยนี้เพื่อนๆเราต้องใส่หน้ากากเราต้อง มีการตรวจสอบในการจะเข้าสถานที่ต่างๆเนี่ย ผมมองว่าพวกเราเป็นรุ่นสุดท้ายที่เห็นความปกติของโลกมนุษย์นะครับเด็กรุ่นใหม่ที่เพิ่งเกิดมาเนี่ยเขาไม่มีทางเข้าใจนะฮะว่า ความปกติมันเป็นยังไงอ่ะเพื่อนๆ แล้วเนี่ยดูข่าวแต่ละวันข่าวช่องทีวีเนี่ยมีแต่เรื่องที่มันไม่ค่อย positive เท่าไหร่นะฮะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องระวังในเรื่องของการเสพข่าวนะครับ ปีใหม่ใกล้มาถึงแล้ว อยากให้ทุกคน มีเป้าหมายมี road map นะฮะ อย่าเป็นแบบ Dogecoin นะ Dogecoin อายุ 8 ขวบแล้วเพิ่งมามี road map เราต้องมี road map ว่าปีหน้าเนี่ยคริสต์มาสปีหน้าเราอยากเห็นพอร์ตเราเป็นยังไงนะครับ คนที่เคยเทรดแบบซิ่งมาโดยตลอดเนี่ย เรา ควรจะเบาลงหน่อยไหมนะครับ โดยเฉพาะคนที่เทรด future นะเพื่อนๆ อันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับ ที่เราเข้าไปทำแบบ leverage แบบโหแต่ละคนพูดกันแบบ 20x อย่างเงี้ยเพื่อนๆ ตัวผมเองเนี่ย ขนาดช่วงเปรี้ยวๆเนี่ยผมยังไม่กล้าเทรดเกิน 5x เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องระวังให้ดีนะครับ มีแผนและเทรดตามแผนให้ดีนะครับ บางทีบางอย่างเนี่ยผมย้อนเวลากลับไปนะฮะไอ้หลาย ๆ ตัวที่ผมแบบเข้าออกเข้าออกเนี่ย ผมคิดโอ้โห ถ้าผมถือยาวแบบพอร์ตระยะยาวของผมนะ ผมว่าผมประกอบผลประกอบการมันจะดีกว่านั้นเยอะเลยนะฮะ ก็ อย่างที่ผมเรียนนะ ผมมี 3 พอร์ตนะพอร์ตที่ถือยาวเลย พอร์ตซิ่งกับพอร์ตที่ผมถือเป็นเหรียญ stable coin พร้อมที่จะ ช้อนนะครับ เวลามันมีเหตุเรียกว่าธรณีพิโรธใครที่จะเอาไป ลองประยุกต์ใช้ดูนะครับ ก็ยินดีนะครับ ผมเองได้มาจากคนที่เขามาประสบความสำเร็จในการลงทุนนะครับ เขาก็ วางโครงสร้างให้ผมว่าควรจะนะวางแผนการลงทุนยังไง เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันอยู่ที่ money management เพื่อนๆนะฮะอยู่ที่การบริหารเงินของเรานะครับ เอาล่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้าไปกดไลค์ใน YouTube ชุมชน กับคำอวยพรที่ผมนะครับมีให้เพื่อนๆนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวย ขอให้ทุกคนปลอดภัยเนี่ยนะอยากให้ทุกคนโชคดีร่ำรวยกับการลงทุนนะครับ อย่าเครียดอย่าไป ทุกวันเราเห็นข่าวดีบ้างไม่ดีบ้างมันอาจจะทำให้เรา mood swing ได้นะ ผมจริงๆผมเป็นห่วงนะครับ บางทีเอาข่าวดีเอาข่าวไม่ดีมาเนี่ย คนที่เทรดมานานๆอาจจะเฉยๆนะฮะแต่คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่อาจจะแบบอะไรวะเนี่ยวงการคริปโต <laughs> บางวันเครียดบางวันยิ้มนะครับ ไอ้วันที่มีข่าวไม่ดีเนี่ย ผมก็ไม่อยากที่จะเอ๊ะเราจะยิ้มดีป่ะเนี่ยนะเราเดี๋ยวเพื่อนๆจะดูว่าเออพี่ทำไมพี่ยิ้มกับข่าวแบบนี้นะครับ จริงๆแล้ว ผมว่าภูมิต้านทานเนี่ย คนที่เข้ามานานๆเนี่ยมันจะอีกระดับหนึ่งนะเพื่อนๆ เพราะนั้น มือใหม่นะครับก็ เดินทางสายกลางทำใจสบายๆไว้นะครับ ตั้งเป้าในปีหน้าว่าเราต้องการเห็นอนาคตของเรายังไงนะครับ เช่นเคยนะครับ นี่คือตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตรายวัน การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆในวันคริสต์มาสนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย ดูต่อไปครับผม